นายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีที่แยกปทุมวันประกาศท่าทีกปปส.จะปิดกรุงเทพไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณฐปณีเอียดศรีชัยค่ะคุณฐปณีคะ
ค่ะคุณสาธิชาคะล่าสุดค่ะคุณสุเทพเทือกสุบรรณประกาศนะคะว่าการปิดกรุงเทพจะมีไปจนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะและยืนยันจะไม่มีการเจรจาหรือต่อรองกับรัฐบาลหรือคนกลางที่ต้องการเจรจาเพื่อจะให้ได้รับชัยชนะแบบวินวินสองฝ่ายค่ะ หลังจากที่ตระเวนไปพบปะผู้ชุมนุมตามจุดต่างๆนะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ได้ขึ้นเวทีปราศัยที่แยกปทุมวันเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาประกาศจุดยืนกับประชาชนว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องจารึกในประวัติศาสตร์ว่ามวลมหาประชาชนได้ลุกขึ้นมาปิดกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเพื่อขับไล่รัฐบาลซึ่งการปิดกรุงเทพครั้งนี้จะปิดทั้งเมืองทั้งวันและทุกวันจนกว่าจะได้รับชัยชนะและระหว่างที่นายสุเทพกำลังพูดถึงกรณีมีคนกลางพยายามมาขอเจรจาและต่อรองเพื่อให้เหตุการณ์บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติก็เกิดไฟดับขึ้นเวลาเป็นเวลาประมาณเจ็ดนาทีค่ะทำให้นายสุเทพต้องยุติการปราศัยชั่วคราวท่ามกลางเสียงตะโกนให้สู้ๆหลังจากนั้นนายสุเทพได้ย้ำว่าการปิดกรุงเทพก็จะอยู่จนกว่ารู้ผลแพ้ชนะหากตนเองแพ้ก็พร้อมเดินเข้าคุกแต่ถ้ามวลมหาประชาชนชนะก็หมายความว่าได้กำจัดระบอบทักษิณได้แล้วและจะไม่มีการเจรจาให้วินวินหรือชนะทั้งสองฝ่ายตามที่มีกลุ่มคนพยายามเพราะงานนี้จะไม่มีวินวินแต่จะมีวินข้างเดียวไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ชนะค่ะทางเลขาธิการกปปส.ยังคงเรียกร้องให้ราชการนั้นหันมาอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะแล้วก็การชุมนุมที่เวทีแยกปทุมวันต่อเนื่องไปจนถึงแยกราชประสงค์นะคะก็ยังคงมีมวลมหาประชาชนมาชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องค่ะคุณสศิชาคะ
ขอบคุณค่ะคุณฐปณีคะขณะที่แกนนำกปทนั้นก็ได้นำกาดตัดโซ่ประตูกระทรวงพลังงานพร้อมนำมวลชนเข้าไปตั้งเวทีปราศัยประกาศให้มวลชนพักค้างคืนที่นี่เปิดแผนพรุ่งนี้ปิดล้อมกระทรวงแรงงาน ไอ ซี ที และกรมการขนส่งทางบกห้ามข้าราชการเข้าทำงาน
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี